กำลังมานะครับรถด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพเชียงใหม่ รถล่าช้ามาสี่สิบนาทีนะครับ หลังจากที่รถผ่านชุมแสงไปแล้วรถไปจอดอีกทีนึงที่สถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้รถก็ได้ผ่านสถานีรถไฟคลองปรากฏมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพเชียงใหม่ ด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็เพิ่งผ่านเดิมมากอกมานะครับ รถล่าช้าแปดสิบห้านาที ฮู้กำลังมานะครับรถด่วนพิเศษที่เจ็ด กรุงเทพเชียงใหม่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเพิ่งผ่านเดินมากอกมานะครับตอนนี้ รถล่าช้าแปดสิบห้านาที โอ้ยรถมาแล้วเว้ยด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพเชียงใหม่ ตอนนี้รถนำหน้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งน่าจะผ่านเขาทองแล้วแหละ รถผ่านเขาทองมาแล้วรถจะมาจอดทีที่นครสวรรค์ปากน้ำโพทับกิจแล้วก็สถานีชุมแสงนะครับ โอเค กำลังมานะครับเจ้าแห่งความไวของสายเหนือรถด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพเชียงใหม่ ตอนนี้รถล่าช้ามาสี่สิบนาทีนะครับ ด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับไม่ใช่รถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งล่าสุดเพิ่งผ่านเนินมะกอกมานะครับตอนนี้ รถล่าช้าแปดสิบห้านาทีครับ รถล่าช้ามาแทบทุกวัน ล่าช้าตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ต้นทางวันเนี้ย รถล่าช้าห้าสิบนาทีแล้วก็เพิ่มมาเป็นแปดสิบห้านาทีนะครับ โอเค มาแล้วนะครับเจ้าแห่งความไวด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพเชียงใหม่ ด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับเจ้าแห่งความไว สี่สิบนาทีนะครับ นำหน้าหนึ่งหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อย เยี่ยมเลย